มื้อนี้ฟ้าสีเอาๆเด้น้องหลา ตกขึ้นมาทางใดทางใดได้เตรียมตัวไปเก็บเห็ด โคกบ้านเฮามันก็กำลังห่มกำลัง
นี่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 
ไปหาเห็ดกันบ่ดีๆอยู่เด่นน้อง
เออเนี่ยมันสิเป็นจังซี่ล่ะ บาดนี้เขาลูไปเหยียบเพราะเขากดอยู่ไง อ้อมกันอ้อมเอวอยู่ เออ
ยางซ่อนถ่าย
นี่เห็นป่ะปล่อยมันไงบ่ได้
อับสามน้ำกลนกันมา ได้เสียมเหียนกาบกะตาพากะละยกพ้นขึ้นโค
ฟังเสียงเลย
ฟ้าเป็นสีเอาเอาฝนตั้งเข้าทำทาสิตก
ออกคุณ
มามาละเขาป้าหกหก
คุณตาม
ไปละหาเห็ดกันบ
มันสีอยู่ใส่
่ เห็ดนี่หลายเทิงกินได้เทิงเห็ดปลายเบียแหวกหญ้าคอยหาคอยเคลียบางเที่ยอาจพอเห็ดพอ
คุณน่ะ หากมันน่ะ มันปูตัวนี้
อยากได้เห็ดดีๆบางที่มีแนวสอน
ว้า เออนี่คุณเจ้าเหยียบบุญ
มือนี่ละอากาศมันนอไปบ่ไปหาเห็ดกัน
เอา มันจังซี่เห็นบ่
เห็ดหลายดอกแข่งกันดอกเฝ้าเก็บเฝ้าเสร็จ
ใช่ นี่ คุณน่ะ
บาดถ้าฝนลงเม็ด
อู้หลาย
ไอ้ยาละเก็บเห็ดบ่ทัน
เอาไป
โคกใหญ่ใหญ่เห็ดแห่งหลายแข่งกันหัวบานเห็ดปวกเห็ดเพิงเห็ดทานเห็ดหำปานก็อยู่ทั้งโคกเห็ดหำปานก็อยู่
น่ะ เสีย รูใส่แตะดอกไง
เคยเห็นแต่ดอกใหญ่
ทั้งโคก
คุณน่ะดังกดเลยอ่ะ
ได้ ยกสดน้ำแกงเหนียวคือสิมีแห้งเห็ดหัวเหลืองหัวแดงแสบแห้งแกงเห็ดละโง
คุณน่ะ
เห็ดตะไคร้เอาปิ้งไปละตำใส่ครกเออตกตกตกมาขึ้นโคกไปหาเห็ดกันมาขึ้นโคกไปหาเห็ดกัน
มวนแห้งเลยดิ
การไปหาเห็ดให้น้อง มันต้องเคลียร์ภูมิใหม่อีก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 บางดีๆนะน้อง
เป็นสาย
เห็ดซุ่มนั่นสอดอยู่ แกงเห็ดต้องใส่ผักอีตู้ได้หลาย
โอ้ยคือมันเป็นสาย
เห็ดละโงกนะน้องมันออกจากไข่มาหัวมัน
ว่ามันหลุดเชิงเลย
เออมันขีดเส้นมาเบิ่งมันสิเป็นเส้นออกมาเลยนี่
ไปไป
โบมันก็ไป
นี่
มีแห้งเงาเหนียวเลยน้อง
นี่เขานี่อืม
เสียบรูปเสียบรูปก็ไม่เออ
เออ
เห็ดหลายดอกแข่งกันดอกเฝ้าเก็บเฝ้าเสร็จ
โอ้ หลายจัก
ปากถ้าฝนลงเม็ด
หลาย
ไอ้ยาละเก็บเห็ดบ่ทัน
หอย อุ้ย
อ้าวเจ้าก็ได้
โคกใหญ่ใหญ่เห็ดแห่งหลายแข่งกันหัวบานเห็ดบวกเห็ดเพิงเห็ดทานเห็ดหำปานก็อยู่ทั้งโคกเห็ดหำปานก็อยู่ทั้งโคก
นู่นน่ะดังกดกดดี แต่ว่ามีความรู้สึกมันดอกไง
ได้ ยกสดน้ำแกงเหนียวคือสิมีแห้ง
พูดน่ะ
เห็ดหัวเหลืองหัวแดงแสบแห้งแกงเห็ดละโง เห็ดตะไคร้เอาปิ้งไปละตำใส่ครกเออโปกโปกโปกมาขึ้นโคกไปหาเห็ดกันมาขึ้นโคกไปหาเห็ดกัน
โอ้ที่เรามาเก็บเห็ดกันวันนี้น่ะมีความสุขไหมล่ะซาร่า ถ้าโทรมาภายในยี่สิบนาทีเราจะเปิดเพลงให้อีกรอบหนึ่งนะซาร่า โอ้โห แซ่บแล้วแกงเห็ดทั้งสองดอก
ยุ่งกับไร เอา มึงเถ่า
หาบ่เห็น
ปัดมันมีชีวิต
เอ๊ะ มันเอาใบไม้ปกหัวมัน
มันพรางตัว บอกเลยว่า อีดามเสียม ไม่สิเห็นเลย
เอาใบไม้ปกหัว
โอ้ยแม่
ไหน
เอาทำไม
ข่อยบ่เห็นเลยเดะนี่ โอ้ย
ได้เห็นวะ
อืม
เดี๋ยวอุ้ย มือไป
เป็น บ่นอเป็นเมียน้อยอายบ่
เอาหลายพร้อม
ลา
อือฮึ
อายขอสัญ
หอยกิน
หอยกิน
ญา
เอา
ว่าฮักน้องหมดหัวใจ จะคอยดูแล เทคแค่เท่ากับเมียใหญ่
นั่งลง
ขอเพียงน้องตัดสินใจ เป็นเมียน้อยอายก็พอ
ปัดมันมีชีวิต นี่ก็สิได้
อยากได้หยังเพื่อนางอายหาให้ได้
อยู่กับดามเสียมมาเลย
บ้านหรือรถใหญ่ พร้อมซื้อให้แม่นวลละออ
ปกติเขาเอิ้นต้นหยังนะ
เมียอายคนนี้เขาดีทุกอย่างหูบอ
ยุงนะมันข่อยเลยย่างหนี
สามคน เฮามาเคียงยอ
โอ้ ว่า
น้อยหลวงนี้นอ
ดันสังกะสีขึ้น
ก็เมียเหมือนกัน
นี่ล่ะป่าต้นนี้
เป็นบ่นอเป็นเมียน้อยอายบ่ลา
สังกะสีนี่ปีที่แล้วก็อยู่พุ่น
ตกลงกับอายบ่นา
พูด
มาเป็นพันยาอายบ่จอมขวัญ
พูดอ่ะที
อืม
ที่แรกเห็นดอกเดียวอ่ะ
เมียหลวงเมียน้อย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยแม่นเลยดิ
อายบ่ปล่อยให้น้องให้หัน
แม่นหมดเลย เหี้ยอุ้ยพี่
สองคนอายหัก
เห็นว่ามันเป็นสาย
เป็นสายดีวะ
เท่ากัน
เชื่อข่อยหรือยังว่ามันเป็นสายน่ะ
นี่
ผูกพัน
เป็นเส้นตรงไปเลย
มาพี่เอามาพี่
เป็นเอื้อยเป็นน้อง
เด้อเห็นบ่น่ะ แสดงว่าปลวกมันไปจั่งซั้นน่ะมันก็ มันก็ยาวไปเลย
หัวใจอาย
อุ้ยดินดินเอามาเทไหม
ที่อยากได้เมียสองคน
ไอ้นี่นั่นดินลูกรัง
ดินลูกลังทำน่ะ
ยุ่งยากสับสน จะสู้ทนเพื่อเมียทั้งสอง
นี่อยู่ใต้ดินนี่
ผู้อยู่ว่าผิด
ซอยกัน
มันผิดประเพณีของ
บานนี้
ห้ามใจ
พูดนะ
บ่ได้ดอกน้องมาเป็นเมียรองของอายบ่นา
ผมไม่เห็นนี่กินมาได้ที่อื่น เป็นลูกลัง
เดี๋ยวมันกินเบิด
โอ้ย
หอยกินเบิด
คุณน่ะพอ
เราต้องเบิ่งแบบ เบิ่งไอ้นั่นน่ะเบิ่งสายมันไหม
โอ้น่ะ โอ้น้อย
อันน้อยๆก็มี
เป็นลูกลัง
ผากผู้เยาว์
โอ้แกะแกะบ่ได้มันเป็น
เป็นหิน
หินข้างล่าง โอ้
เบิ่งบ่เก็บ
กูบ่เก็บดีๆเนี่ย
เป็น
คุยไปคุยมา
บ่นอ
อิหยังก็บ่มาใส่
เป็นเมียน้อย
เออข่อยก็
โอ้ยไปกว่าตามาคุณน่ะมันหลาย
อายบ่ลา
เอออะ
เนี่ย
ตกลงกับอายบ่นา มาเป็นพันยา
มันได้ยินเสียงบ่
อายบ่จอมขวัญ
ได้ยินดังกัวกัว
เมียหลวงเมียน้อยอายบ่ปล่อยให้น้องเฮหัน
มันเป็น
สองคนอายหักเท่ากัน ผูกพันเป็นเอื้อยเป็นน้อง
โอ้หลายดีเถอะ ได้หลายดีนี่ แกง
หัวใจอายนี่อยากได้เมียสองคน
นี่มันจนมาที่เป็นสายบ้างสิเถอะ ฮะ
บ่เบิ่ง หอบยางไปยางมา
ยุ่งยาก
ใส่
เหยียบต้นไม้ต้นไม้
สับสน
โอ้ย
จะสู้ทนเพื่อ
อุ้ย
ห้อย
เมียทั้งสอ
ระวัง ห้อยเจ้าเหยียบหญ้า
ง
โอ้ยไปเหยียบไปแล้ว
ผู้อยู่ว่าผิด
ป๊าด
มันผิดประเพณ
โอ้ยเหยียบยาจนมุนี
ของ ห้ามใจ บ่ได้ดอกน้องมาเป็นเมียรอง
ระวังนะ
มันค่อยลอง
ของอายบ่
มันสิดังกดกด
นา
โอ้ยบ่เข้า ข้อยเจ็บแขน
โอ้
บ่ได้
นี่ล่ะเขาถามข่อยว่าซื้อ ซื้อมาเฮ็ดหยัง
ต้องเจ้าวะ
ที่ลายเถอะวะ
เออปวดแขนกดบ่ได้เลย ไปเบิ่งบ่ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เออ
พูดอ่ะ
เออ
ว้าวเดี๋ยว
เออ นั่นน่ะเหยียบลงไปว่าหั่น
เออ แม่นบ่
เอาจะเป้าน่ะ
หอย หอยหอย นั่นน่ะเสียงดัง
ยางซ่อนไทยอับสามนำคนกันมาได้เสียมเหียนกาบกะตาพากันละยกพ้นขึ้นโค ฟ้าเป็นสีเอาเอาฝนตั้งเข้าทำทาสิตก
นะ เจ้า
มามาละเขาป้าหกหก ไปละหาเห็ดกันบ่ เห็ดนี่หลายเทิงกินได้เทิงเห็ดตายเบียแหวกหญ้าคอยหาคอยเคลียบางเที่ยอาจพอเห็ดพอ อยากได้เห็ดดีๆบางที่ก็ต้องมีแนวซอกมือนี่ละอากาศมันเหมาะ
บ่แม่นข่อยมาเที่ยวเดียวเดิ
ไปบ่ไปหาเห็ดกัน
ดินไหมดินออกมาเทไหม
เห็ดหลายดอกแข่งกันออกแล้วเฝ้าเก็บเฝ้าเสร็จ
ถ้าไม่เหมือนเอาพี่พี่ เอากดมือ
ปากขับฝนลงเม็ด ไอ้ยาละเก็บเห็ดบ่ทัน โคกใหญ่ใหญ่เห็ดแห่งหลายแข่งกันหัวบานเห็ดบวกเห็ดเพิงเห็ดทานเห็ดหำปานก็อยู่ทั้งโคกเห็ดหำปานก็อยู่ทั้งโคก
โอ้ นี่ดิ พี่หอยกิน
ได้ ยกสดน้ำแกงเหนียวคือสิมีแห้ง
นี่ดอกนะ หอยนะกิน
เห็ดหัวเหลืองหัวแดงแสบแห้งแกงเห็ดละโง
ไป
ก็ได้ขาคำยาว
เห็ดตะไคร้เอาปิ้งไฟและตำใส่ครกเออตกตกตกมาขึ้นโคกไปหาเห็ดกันมาขึ้นโคกไปหา
ซ่อน
กันรอเดือนเดือน
เห็ดกัน
บ่มันไก่ดิ สุด
การไปหา
เขียนเขาเลยเดี๋ยวดิ
เห็ดเนาะ มันต้องเคลียร์ภูมิใหม่อีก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 บางดีๆนะน้องมันจะมีเห็ดซุ่มนั่นสอดอยู่ แกงเห็ดเนี่ยต้องใส่ผัก้อีตู้ด้วย
เอ ยหอยแบบจะมันหัก
อืม
เห็ดละโงกกับน้องเห็นบอกจากใครว่าหัวมันบางตัว
อ๋อมันก็สิเก็บเห็ดป่าเนาะ
อาปากโบงเข้าไปมีแห้งยาวเหนียวน้อง
ไปดูไปดูไปดู
เสียบรูปเสียบรูปเข้าไป
ไปดูตรงกลางเลย
เออมันไม่เสียบ
เอาละเข้ามาไป
ถึงจะ
เห็ดหลายดอกแข่งกันออกแล้วเฝ้าเก็บเฝ้าเสร็จ
เรื่องไหนละ
ปากหับฝนลงเม็ด ไอ้ยาละเก็บเห็ดบ่ทัน
อย่าว่าผู้ใดเห็นเห็ดที่แหลกมีความผิดให้เลย
โคกใหญ่ใหญ่เห็ดแห่งหลายแข่งกันหัวบาน
เอาแต่ยังไปเห็นกับเขาอีก
พวกเห็ดเพิงเห็ดทาน
ไป
เออ
เห็ดหำปานก็อยู่ทั้งโคกเห็ดหำ
เอา ไป
มันหลุดแล้วนี่
ปานก็อยู่ทั้งโคก
หล่นลงอยู่ตรงนี้
ได้ยกสดน้ำแกงเหนียวคือสิมีแห้งเห็ด
หอยไอ้เนี่ย
หอยพูด
หัวเหลืองหัวแดงแสบแห้งแกงเห็ดละโง
มันเป็นหยัง
เห็ดตะไคร้เอาปิ้งไฟและตำใส่ครกเออโปกโปกโปกมาขึ้นโคกไปหาเห็ดกันมาขึ้นโคกไปหาเห็ดกัน
ทำไมไม่กินมัน จะ ไม่กินดอก
เจอทำไมมาบ่ เด็กน้อยอ่ะ มัน ไปตัดหน่อไม้มาเล่น มันถิ่มไว้มันเสียงไว้บัดนี้พอไปเห็น เอามาปอก ไม่ด่วน
เห็ดปวกนั่นแหละ เอ้าเกิดแล้วเฮานี่ ที่สวนติ ข้างบ้าน คันซั่นอยู่โรงเรียนสิบ่เกิดอยู่
โอ้
เดี๋ยวโรงเรียนเกิด
ขี้เลือน ให้กิน
เกิดเขาไปเก็บกินตรงนี้ เมื่อจังคือเจ้าเก็บแล้วก็น้อยๆนี่
โอ้ยว่าเก็บสิท่านมันเลย
อย่างกับหอยทากกินเห็นว่ามันเหลือแต่
อันตอนไปเก็บมาเนี่ยแห้งดอกน้อยดิยาย
หอยทากมันดิ้น
ดอกดอกซ้ำไหนเท่าเหนียวเก็บมาเอาให้ยายมึง
ออกน้อย
บ่บ่ใหญ่ปานนี้
อืม
หัวตาเอามานี่มันใหญ่นี่
ฮอดมื้ออื่นฮอดสิบานก็ค่อย
บาน บัดดีจ้า
บานแต่ว่ามันก็ นั่นน่ะ หอยจะสะอ้อนแท้
หอยทากกินบ่ทันมันดอก
กินดันโตอยู่เลยใต้พื้นพุ่นนี่ยาย กดลงไปดังปัดปัดดีขึ้นอย่างนี้
อยู่ในตู้เย็นบ่ได้เอามาที่เจ้าล้างออกพัก บ่เห็นเป็นดอกบานบ่
เห็ดปวกตับ
อิหยังมัน
อันนี้เห็ดปวกยังเห็ดปวกจิก
มันปวกจิกมันคือใหญ่แท้ซั่นเด้
เห็ดปวกยังยายนี่ นี่น่ะ
ยังว่า
จิกกับตาบ
มันคือดอกใหญ่แท้ซั่นเด้
เนาะ
เออ
ข้อยก็บ่เคยเห็นดอกเห็ด
แต่ว่าเวลามันบานออกก็ดอกน้อยๆเด้
บ่เบิ่งขาก็รู้
เห็ดปวก ขาตันกุลู
ขามันเช้าหางเครื่องน่ะ ขางามไหม ขาเลี้ยวบ่ไง
ว้าย
มันคือขาสนุกตัวสนุก
อ่อนซ้อน
เลี้ยวบ่เห็นน่ะยายดอกใหญ่ๆนั่นน่ะบูดผู้อยู่พี่อยู่ย่างอ้อมไปอ้อมมา
อืมเขาเขา เอาไปเทไว้เลยเทไว้ตอนไหนล่ะ
ไปอยากหัวคือยังนี่สิเทใส่นี่ล่ะนี่จังสิได้หากินไง
ข้างใน ปีหน้ามันเสีย
ตอนในสวนทุเรียน
แถวนี้น่ะมีบ่น่ะ น่ะบนมึงไปนี่